ตอนนี้หน่วยงานภาครัฐแต่ละหน่วยงานกำลังทำหน้าที่อย่างเข้มข้นเลยนะครับเพื่อที่จะเร่งเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดบางจุดไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ก็ต้องใช้วิธีการหย่อนสิ่งของเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ นี่เป็นภารกิจของเจ้าหน้าที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับที่ขึ้นบินสำรวจความเดือดร้อนของชาวบ้านไปพร้อมๆกับการนำสิ่งของอุปโภคบริโภคติดตัวขึ้นเครื่องไปด้วยครับนะขึ้นเครื่องไปแล้วก็หย่อนลงไปนี่เป็นภาพเมื่อช่วงประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมามีจังหวะที่ส่งของลงไปรีบหย่อนลงไปแบบนี้ก่อนจะต้องรีบบินกลับฐานตอนบ่ายโมง57 นาทีหรือว่าช่วงประมาณบ่ายสองที่ผ่านมาเพราะว่าสภาพอากาศปิดฝนกำลังจะตกลงมาอีกเสี่ยงเป็นอันตรายสภาพน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเนี่ยระดับน้ำยังไม่ลดลงเท่าไหร่นะครับระดับน้ำเนี่ยท่วมสูงถึงหลังคาบ้านเลยตำรวจน้ำก็นำเจ็ตสกีตระเวนไปช่วยอพยพชาวบ้านแล้วไปเจอกับผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมเกาะเสาอยู่บริเวณจุดที่มีน้ำท่วมสูงครับการจะช่วยออกมาไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีสิ่งของลอยมาตามน้ำไปดูวินาทีการช่วยชีวิตนี้กันครับ
ค่ะ
ไปด้านหน้าเลย ไม่ต้องกลัวไปไว้ไว้
เดี๋ยวลงมาลงมาลงมา
ผลักไว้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 ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผลักมันไปผลักมันไปดี เอา
ไอ้ทุบไปเลย
โอเคเดี๋ยวถึงแล้วคว้าให้ถึงก่อนให้ถึงก่อน
ดึงออกใจเย็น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 
ให้ถึงคว้า
ใส่ก่อนใส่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 ให้ดีใส่ให้ดี
ใส่แขนด้วยใส่แขนด้วย ใส่แขน
เอาดึงดึงดึงโอเค
มามามา เยียบไปเลยมา ปล่อยก่อนสบายมาแล้ว มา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 
โอเค
โอ้ย
โอ้คุณกาย
ช่วยได้สำเร็จ
คุณผู้ชมหายใจไม่ทั่วท้องนะเราดูภาพแบบนี้แล้วมันเรียกว่าทุกคนดูไปเอาใจช่วยนะคะส่วนเหตุเพลิงไหม้อาคารแห่งหนึ่งหน้าโรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีประชาธิปัตย์ซอย1ที่อำเภอหาดใหญ่เมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสัพพราเชนสมุทรสงครามพายเรือฝ่ากระแสน้ำไปช่วยเหลือค่ะก็พบว่ามีผู้หญิงอายุ59ปีบาดเจ็บจากไฟลวกก็สามารถนำตัวออกมาไปที่ปลอดภัยไปรับการรักษาแล้วทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นของการช่วยเหลือที่เจ้าหน้าที่เนี่ยส่งภาพกลับออกมาเพื่อยืนยันว่าพวกเขายังคงปฏิบัติหน้าที่กันไม่หยุดยังไม่ท้อนะคะยังเดินหน้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันต่อค่ะ